วิธีไหว้ตรุษจีน 2566 เปิดความหมายไหว้สี่เวลาขอพรให้อยู่เย็นเป็นสุข ตรุษจีน 2566 เรียกว่าปีนี้มาเร็วหน่อยสำหรับวันตรุษจีนถือเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสายจีนและชาวจีนแท้ๆที่อยู่ในบ้านเราเปิดวิธีการไหว้ตรุษจีนที่นอกจากวันจ่ายและวันเที่ยววันไหว้ถือเป็นประเพณีที่เป็นหัวใจหลักของวันตรุษจีนเลยก็ว่าได้การไหว้เพื่อเป็นการระลึกถึงบรรพบุรุษ การขอขมาและขอโชคลาภในวันเดียววันไหว้ในปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่วันที่ 21 มกราคม 2566 เปิดวิธีการไหว้ตรุษจีนและรู้เวลาไหว้สี่ช่วงให้เฮงๆรวยๆ วิธีการไหว้ตรุษจีน 2566 โดยพิธีการไหว้ตรุษจีนนั้นจะมีการไหว้ 3-4 ชุดเริ่มจากไหว้เจ้าที่เทวดาที่ดูแลคุ้มครองในช่วงเช้าด้วยชุดซาแซคือหมูเป็ดไก่และขนมเช่นขนมเทียนขนมถ้วยฟูหรือขนมอื่นๆเลือกใช้ 2-3 ชนิดผลไม้ใช้ส้มสีทององุ่นแอปเปิ้ลผลไม้ชื่อมงคลพร้อมกับกระดาษเงินและกระดาษทอง เวลาไหว้ตรุษจีนแบ่งเป็น 4 ช่วง 1. ช่วงเช้าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช้ธูป3ดอกเป็นการไหว้ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระในบ้านหรือเทพเทวดาผู้คุ้มครองบ้านเรือนที่มาปกปักดูแลให้เจ้าบ้านอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขขอพรขอความเฮงขอโชคลาภ 2. ช่วงสายไหว้บรรพบุรุษไหว้บรรพบุรุษใช้ธูป3ดอกเป็นการไหว้เพื่อระลึกถึงญาติพี่น้องที่ถึงแก่กรรมไปแล้วทั้งยังเป็นการแสดงความกตัญญูตามความเชื่อของชาวจีนด้วยซาแซอาหารคาวหวานรวมถึงเผากระดาษเงินกระดาษทองพร้อมเสื้อผ้าให้กับบรรพบุรุษไม่ควรเกินเวลาเที่ยง 3. ช่วงบ่ายไหว้ทำทานแก่สัมภเวสีไหว้สัมภเวสีใช้ธูป1ดอกสำหรับการไหว้ทำทานแก่ผีไม่มีญาติหรือสัมภเวสีนั้นจะทำพิธีไหว้ตอนบ่ายเป็นต้นไปไม่ควรเกินบ่าย 4 โมงเย็น ให้ไหว้ทำทานด้วยข้าวของคาวหวานขนมต่างๆพอไหว้เสร็จให้จุดประทัดเพื่อไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปให้หมดและเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับตรุษจีน 4. ไหว้เทพเจ้าขอโชคลาภในยามดึกไหว้เจ้าให้ใช้ธูป5ดอกโดยฤกษ์ไหว้ไฉสิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภให้เริ่มทำในยามแรกของปีได้เลยนั่นคือเวลา 23.001 น.โดยให้ตั้งโต๊ะสักการะหันไปทางทิศตะวันออกเพื่ออัญเชิญเทพเจ้าแห่งโชคลาภมาประทานพรเพื่อความเป็นสิริมงคล